ชุดเดรสสุดหวานโดนใจด้วยคู่สีโทนพาสเทล แถมมีลูกเล่นวิบวับ ด้วยการทอแทรกด้วยดิ้นเงิน หรือจะเป็นเสื้อจั๊มสีกรมดำลายตารางสุดคลาสสิก ดูแล้วไม่ต่างจากงานเสื้อผ้าแฟชั่น แต่ความน่าสนใจคือทั้งหมดตั้งต้นมาจากการแปรรูปผ้าขาวม้า จากไอเดียของเอกสิทธิ์โกมลกิติพงศ์ทายาทโรงงานผ้าขาวม้าแห่งใหญ่ในจังหวัดราชบุรี ตลอด สิบห้า ปีที่ทายาทรุ่นที่ สาม พยายามเปลี่ยนภาพลักษณ์ผ้าพื้นบ้านให้เป็นงานคราฟต์ร่วมสมัย จนผ้าขาวม้าในนามอิมปานิมีชื่อในวงการผ้าไทย
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมชุดนี้ใส่แล้วลืมไปเลยว่าเป็นผ้าขาวม้านะคะ สวยมากเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะคะสำหรับคนออกแบบเองค่ะ อย่างชุดนี้เนี่ยการจับคู่สีต่างๆ รวมถึงรูปแบบการตัดเย็บดูมีความร่วมสมัยมากๆเลยนะคะ อีกโจทย์หนึ่งคือการทำให้ผ้าสวมใส่สบาย อย่างชุดนี้เขาก็บอกว่าใส่แล้วนะคะระบายอากาศได้ดีแล้วก็ยับยากด้วย นี่แหละค่ะเป็นแนวทางสำคัญที่จะทำให้ผ้าขาวม้าผ้าพื้นถิ่นเนี่ยนะคะไปได้ไกลในตลาดค่ะ
คุณสมบัติหลักมันก็คือโปร่งสบาย ยิ่งผ้าฝ้ายเราตอบโจทย์อยู่แล้วเนี่ยเราก็เอาคุณสมบัติเนี้ยมาช่วยเรื่องของการผ่อนคลายของ ความร้อนในตัวนะครับก็เลยจะช่วยเรื่องของ carbon footprint ซึ่ง ไม่จำเป็นต้อง เปิดแอร์แรงการทำคู่สีของผมผมมองจากเรื่องใกล้ตัวก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยมันบางอย่างเนี่ยมันมีอยู่แล้ว จับมาหรืออย่างพวกขนมหรือหนังถ้าหนังก็จะเป็นอย่างอย่าง Transformer อย่าง Optimus Prime ที่เป็นแดงน้ำเงินหรือ Bumblebee ที่เป็นดำเหลืองเราก็เอาพวกนี้เรามาเล่นในตลาดดูนะครับ
จากภูมิปัญญาพื้นเพคนราชบุรีชาวไทยยวนที่มีทักษะการทอผ้า บวกกับองค์ความรู้การย้อมสีผ้าจากรุ่นปู่คนจีนพ้นทะเล โรงทอผ้าขาวม้าที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองราชบุรี มีทำเลใกล้กรุงเทพ จึงเป็นแหล่งผลิตสำคัญ มีออเดอร์จากทุกภูมิภาคเพื่อส่งไปยังตลาดใหญ่ เช่นสำเพ็งโบเบ้ แม้เปลี่ยนผ่านจากยุคกี่ทอมือมาสู่เครื่องจักร หากสำหรับทายาทรุ่นหลังยังเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาคงเอกลักษณ์ลายทอดั้งเดิมที่เป็นจุดเด่นของผ้าขาวม้าแต่ละพื้นที่ พร้อมปรับตัวตามตลาด ซึ่งทุกวันนี้ต้องแข่งขันกันจากผู้ผลิตทั้งในและนอกประเทศ
ทุนจากต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนและในราคาที่เขาลงเนี่ยเขาก็เลยทำเนี่ยได้ ถามว่ามันมีผลไหมก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเพราะว่าทุกคนหันไปหาของถูกแต่คุณภาพที่เขาก็ไม่ได้คำนึง อะไรเงี้ยครับอย่างผ้าขาวม้าเนี่ยทุกวันนี้กลายเป็นว่าทุกคนรู้ว่าคือคือผ้าลายตารางแต่ไม่รู้ว่าผ้าขาวม้าเนี่ยมีกี่แบบกี่ประเภทมีลักษณะแบบไหนบ้างทุกคนไม่ไม่รู้ทุกคนมองว่าอันนี้คือผ้าขาวม้าทั้งหมด ซึ่งอย่างผมเองเนี่ยผมก็พยายามจะให้ทุกคนรู้ว่าอ่ะอย่างผมก็จะคงชื่อไว้อย่างเช่นไหมห้าสี ผ้าขาวม้าโทเล ผ้าผ้าไหมไส้ผ้าขาวม้าไส้ปลาไหลผ้าขาวม้าอ่างหินผ้าขาวม้าเชียงใหม่อันนี้เราก็พยายามจะใช้ชื่อเรียกของตัวผ้าขาวม้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้มันมีเรียกมีความแตกต่างกันอยู่
สิบห้า ปีก่อนที่เอกสิทธิ์ขึ้นเหนือล่องใต้หาตลาดใหม่สำหรับผ้าขาวม้าประยุกต์ เริ่มต้นจากการแปรรูปเป็นกางเกงเลขายตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา มาถึงวันนี้ที่อิมปานิได้ชื่อว่าเป็นแนวหน้าของวงการคราฟต์ไทย ก็ยังหยุดนิ่งไม่ได้ เรื่องที่ยังต้องสู้ต่อคือภาพลักษณ์ เมื่อผ้าขาวม้ายังถูกตีตราว่าไม่แพง ความสวยงามและการรักษามาตรฐาน ทั้งคุณภาพเนื้อผ้าและการตัดเย็บจึงเป็นหัวใจสำคัญ สร้างมูลค่าจูงใจให้ผ้าสารพัดประโยชน์ ตอบโจทย์คนทุกยุคสมัย อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน